สวัสดีครับนักศึกษา ทั้งนักศึกษาใหม่และนักศึกษาปัจจุบันก็ขอกล่าวการต้อนรับที่พวกเราได้เข้ามาสู่รั้วคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไม่ว่าท่านจะอยู่ในสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือสาขาการจัดการการกีฬาและนันทนาการทางคณะจะให้ความมั่นใจกับนักศึกษาทุกๆท่านนะครับว่าเราจะพาท่านไปสู่เป้าหมายที่ท่านต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างรุนแรงขนาดนี้เราต้องปรับตัวให้ดีที่สุดผมจะเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านว่าบุตรหลานของท่านที่เข้ามาอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจะเป็นคนที่ทันสมัยที่สุดระบบการเรียนการสอนเราจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูง สิ่งที่เราชาววิทยาศาสตร์การกีฬาเกษมบัณฑิตมีความภาคภูมิใจก็คือบัณฑิตของเราต่างจบไปแล้วมีงานทำเกิน 80% ซึ่งเราก็จะรักษามาตรฐานสิ่งนี้ไว้เพื่อนักศึกษาและบุตรหลานของท่านเมื่อศึกษาจบไปแล้วมีงานทำทุกๆคนดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้นักศึกษานั้นได้เรียนรู้กับชีวิตตั้งแต่ยังอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัย เราจะเชื่อมโยงการฝึกงานของนักศึกษา กับภาครัฐและเอกชนก่อนที่จะจบการศึกษาออกไปเพื่อให้นักศึกษาได้ทราบถึงตลาดแรงงานที่แท้จริง ว่ามีกระบวนการในการทำงานอย่างไรนอกจากคณะจะมีคณาจารย์และทีมงานเปลี่ยนไปด้วยความรู้ความสามารถเรายังจะเชิญอาจารย์พิเศษผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงวุฒิที่มีความสามารถเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีให้กับนักศึกษาท่านให้ความไว้วางใจ และท่านเลือกถูกแล้วที่เข้ามาเรียนในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษมบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเราเน้นในเรื่องของการนำเอานวัตกรรม ที่มาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้นักศึกษาของเรามีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยี ออกไปเพื่อแสดงความสามารถให้สังคมเห็นว่า เราเป็นผู้นำทางด้านการกีฬาและการออกกำลังกายโดยแท้จริง ในขณะที่เรียนอยู่แล้วก็ออกไปทำงานครับอันนี้เป็นการยืนยันจากคณาจารย์ทั้งหมด ในคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตว่าจะนำพาบุตรหลานของท่าน ไปสู่อนาคตที่ก้าวไกลนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ